ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Incredibox ครับมาแล้วจ้า มาพบกับน้องๆอีกแล้ว แล้ววันนี้ฉันก็มี mod มานำเสนอ mod นี้ชื่อว่า Sprunki Garnold Treatment โอ้โห เรื่องราวของ Garnold นั่นเหรอ นานๆทีจะเห็น Garnold เป็นพระเอก ลองมาติดตามกันดูซิว่าถ้า Garnold มันเป็นบทเด่นบทดังเนี่ย จะเป็นยังไงนะ เอาละไปดูกันดีกว่าเว้ย ตอบคอมเมนต์น้องๆครับผม เอาละน้องๆ หลังจากที่พี่จิ๊บได้ลงคลิป Sprunki Phase 2.5 Definitive Final Flame Jams เวทีกลางไฟ อะไรกันวะเนี่ย เรื่องราวของเฟส 2.5 นะครับ ที่มาผสมปนเปกันไปเรื่อยนะ <laughs> ก็ได้มีน้องๆนะครับ มาขอ mod พี่จิ๊บนะ หนึ่งในนั้นก็คือน้องที่ชื่อว่า วัฒ ธิกรพยัคฆ์หานชื่อโคตรเท่เลยว่ะ พี่เล่น mod นี้ได้ไหม Sprunki Garnold Treatment เมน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 เมื่อ 3 วันที่ผ่านมาแล้ว เราเพิ่งมาตอบเมื่อกี้นี้นะครับ จัดให้แล้วมาเม้นด้วยนะครับ เอาละในเมื่อฉันบอกน้องแล้ว ฉันจะทำให้น้องณบัดนี้ จงมาเม้นที่ช่องของฉันด้วยนะ นายวัฒธิกรพยัคฆ์หาน มาเม้นด้วย ถ้าไม่มาเดี๋ยวตามไปถึงบ้านเลย ฮ่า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 โอเค มันมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ดูในแกลเลอรี่ก็ได้นะ ก็คือ โอ้โห นี่ครับ บิ๊กเวนด้า เอาฟันบอร์ด เอาพิงกี้ แล้วก็เอาทรีใช่ไหม มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ก็จะทำให้ตัวละครมัน เนี่ย หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบโหดๆ โอเค เดี๋ยวลองทีหลังแล้วกันนะ โค้ดจะลองทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห ตัวละครเยอะด้วย เราจะต้องไปแบบรวดเร็วทีนะ ไป จัดไปฮะ ไป โอเรน โอ้ เฮ้ย เพลงใช้ได้ด้วย แล้วดูดวงตาของโอเรนฮะ Ready Cracker โอ้โห ครักเกอร์ ครักเกอร์ถือมีดเลยเหรอวะ ฟันบอด วิเนเลีย โอ้โห เฮ้ย ตัวละครดีไซน์แอนิเมชันอย่างเท่เลยน้อง เหมือน3มิติครับ มีแสงมีเงา โอเค จังหวะเพลงก็ออกค่อนข้างจะเร็วแบบรัวๆนิดนึงนะ โดยเฉพาะไอ้นี่ ดูการถือมีดของเขาครับ โอ้โห สุดยอด อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ beat นะ โอเค เดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์กันบ้างครับ เกรย์ครับ โอ้ เป็นเบสแบบมอไซค์ มืดมืด บราด โอ้ย มีมองบนว่ะ โอเค บราด Garnold พระเอกของเรื่องนี้ ดูหน้า ดูหน้าซะก่อน โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ดูอาวุธน้องๆ มีทั้งปืนทั้งมีด และเครื่องหมายของปีศาจมิสเตอร์แบล็กอยู่ข้างบนหัวฮะ แกขายวิญญาณไปแล้วใช่ไหม Garnold โอแวกสกาย ดูซิเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ดูโอแวก โอแวกเขย่าตัวเองฮะ โอ้ แล้วสกายเสียงดีด้วย โอ้โห ดูการเขย่า ประมาณนี้ครับ โอ้โห แล้วพระเอกเราอย่างเท่เลยว่ะ ดูดิ โคตรเจ๋งน้องๆ ว้าว อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดู ไอ้นี่ติดมาอีกแล้ว เมโลดี้จ้า มิสเตอร์ซัน โอ้โห ตาแตก เดวิล มิสเตอร์ทรี ไซมอน คุณเทนเนอร์จ้า มาอีกแล้วฮะ ร่างของเขา การสวป เพลงก็ถือว่าค่อนข้างจะมันอยู่นะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไอ้นี้ติดทั้งสองตัว ต่อไป voice ครับ Mr. Fun Something is wrong KL Saudi เอ้ย ไม่ใช่ดีกว่า โอ้ not so right Run you are all run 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 ฮุนด้า ฮิงกิ เกวิน ดูที่เป็นไงวะ โอ้ เฮ้ย เพลงเร็วนี่หว่า และทุกคนดวงตาครับ มีปัญหากันทุกคนเลยนะเนี่ย ยกเว้นไอ้หมอนี่ไม่มีดวงตา เอามีอยู่นี่ <laughs> มี ดวงตาเป็นแผลทุกคน เกิดอะไรขึ้น หรือว่า Garnold เอามีดฟัน โอเค ตัวสุดท้ายฉันยังไม่ลองนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใน dark mode อยู่แล้วใช่ไหม ลองดูด้านมิสเตอร์แบล็ก เฮ้ย มิสเตอร์แบล็กแม่งหงอเลยว่ะ ดูดิเป็นไงวะ โอ้โห มิสเตอร์แบล็ก โคตรหงอเหงื่อแตกด้วยมั้งนี่ เสียงแม่งไม่เข้าด้วย มิสเตอร์แบล็ก โอเค ประมาณนี้ครับบอย เอาแล้วตัวละครพิเศษดูที่จะพีคไหมเองทุกรอบเลย ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ6ตัว เฮ้ยโอ้โหดูแต่ละตัวฮะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ มาครับ ผู้ส่งเข้าประกวด Paramix แอซิกหรือท็อกซิกวะ และอีหนูนี่ใครก่อน เฮ้ย ใครวะ ใครรู้จักบ้าง สปริงอะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียงเพลงอันน่ารัก โอ้ สุดยอด และตัวนี้พาราสปังกี้ส่งเข้าประกวด โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ไอปีศาจ ทำหน้าจอฉันเสียหาย ต้องปิดมันไปก่อนมาวะ ปิดได้ป่าวะ โอ้ไม่ได้ฮะ ดูดีตอนที่มันยืนดูดีน้องๆ ขนาดมันยืนเฉยๆเราปิดมันไปแล้วเอฟเฟกต์ยังไม่หายอ่ะคิดดูดิ โคตรปีศาจ แล้วเพลงแม่งอย่างน่ารัก ไม่เข้ากับตัวเองเลยออกไป โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่ที่หลังแล้วกันนะ อ่ะ แนว แฟนนอนเวนด้าฮะ ตัวนี้ ตายังเจ็บอยู่เลย แล้วก็มอช ดูสิ โอ้โห เข้าตรงไหนนี่ กลอง มอชก็มาเล่นคนละคีย์เลยน้องๆ อ่ะ หมดแล้ว ใส่นี่เข้าไปจะได้ครบ ดูดิ ว่าเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงครับ จะสุดยอดแค่ไหน โอ้โห ดู จอ พังหมดจ้า เรียบร้อย โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ เอาละ ตัวละคร ยังอยู่ ตัวละครพิเศษฝั่งขวา4ตัว ไปดูซิ อันนี้อะไรวะเนี่ย ทีวีซามูไรแมน ฮึบ โอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย หน้าจอ มีปัญหาครับ เหมือนเครื่องเสียนะ จอแตกด้วย อ่ะ ตัวถัดไป มัสตาร์ด I love mustard ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ไอเด็กเบบีนี่ใครวะเนี่ย นกเหรอ ฮะ เสียงอะไรวะ น้องๆ เสียงห่าน นก หรืออะไร อะไรเนี่ย โอ้ แซนอันเดอร์เทลมาแล้วจ้า โอ้โห สุดยอดอีกหนึ่งตัวฮะ เมโลดี้โคตรดี ครบทุกตัวแล้วจ้า โอเค ถึงเวลา mix แล้วนะครับน้องๆแต่ก่อนที่เราจะไป mix เดี๋ยวพี่จิ๊บจะใส่โค้ดให้ดูก่อนนะว่า แต่ละตัวหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราใส่โค้ดไปแล้วนะ ไปดูกันดีกว่าฮะ โอเค และหลังจากที่เราใส่โค้ดเข้าไปทุกตัวนะครับ ก็จะมีฟันบอทใช่ไหม ดูสิ ฟันบอทหน้าจอแตกไปแล้วนะครับ ฟันบอท แล้วก็มี ใครอีกวะ มีพิงกี้มั้ง พิงกี้มิสเตอร์ทรีแล้วก็บิ๊กเวนด้าพิงกี้มิสเตอร์ทรีมิสเตอร์ทรี มิสเตอร์ทีก็มองไม่เห็นหน้าอยู่แล้วว่ะพิงกี้ โอ้ พิงกี้ถูกจับมัดฮะ แล้วก็บิ๊กเวนด้า ฮึบอ้าวไม่ใช่บิ๊กเวนด้าเวนด้าอยู่ไหนอีหนู โอ้โห เวนด้ายักษ์มาแล้วจ้ะ โอเค และนี่ก็คือโค้ดพิเศษที่ใส่ทุกตัวเข้ามาแล้ว วิธีการจะทำให้โค้ดกลับมาเหมือนเดิมก็นี่เลยฮะ พิมพ์ OG3 OG Funbot แล้วก็ OG Pinky นะ ทุกคนก็จะกลับมาเป็นปกตินะ เอาละโอเค ถึงเวลาที่ฉันจะไป mix แล้วสินะ เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าพี่จิ๊บ mix แล้วจะออกมาหน้าตาและรูปแบบเป็นยังไง ไปชมกันเลย โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห สุดยอดมากวันนี้ เรียบเรียงเพลงได้ดีสุดๆไปเลยนะน้องๆดูสิ เราก็มีการเอาตัวละครพิเศษนะครับ มาผสมผสานกันกับตัวละคร ที่ ตัวละครหลักนะ แล้วก็เราใส่ตัว ของ Sans Undertale เข้ามาด้วยนะครับทำให้เพลงมันมันขึ้นนะ แต่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ mod นี้มันมี Easter egg ไว้นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จิ๊บขออนุญาตเอาไอ้หมอนี่ออกนะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ นี่ฮะ สองคนนี้นะ เว้นไว้นะครับ ระหว่างพิงกี้กับโอเลนนะ เมื่อกี้เราพิมพ์โค้ดไปนะครับ ดู เดี๋ยว เอา อ่ะนี่ฮะ เอามันไม่รักกันวะ อ่ะดูฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูนะ เอ้ามันไม่เป็นวะ ต้องเอาพิงกี้ลงก่อน ดูครับมันรักกันอยู่แล้วตอนนี้ เป็นไงฮะ พิงกี้แปลงร่าง เมื่อกี้ยังมองหน้ากันดีๆ โอเค เอาใหม่ดิพิงกี้อีหนู กลับมารักกับแฟนเธอนี่ ฉันมองเธอด้วยความรักนะ ไอ้นี่ โอ้โห กูไม่รักมึงแล้ว ดูสิ ดูหน้าตา โอ้ my god ทำไมแฟนฉันเป็นอย่างนี้ โอ้โห น้องๆ โอเลนก็เลิกรักกับพิงกี้ไปเลยครับทันที เอาละโอเค ก็มันพอสมควร เดี๋ยวพี่จิ๊บอยากจะเปลี่ยนอะไรอีกนิดนึง ไอ้นี่มันเสียงไม่เข้า อ่ะ เราจะลืมตัวนี้ไม่ได้ครับ นี่ครับ สุดยอดตัวนี้ โคตรโหด แล้วก็นี่ครับ อีหนูนักร้องเพลงอีกคนนึง เอาละ โอ้โห เสียงมันเข้าตรงไหนวะเนี่ย เพลงแม่งโคตรไม่เข้า อ่ะ ใส่มอชลงไปดิ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆก็ ถ้าใครชื่นชอบ Sprunki นะครับ mod นี้ mod ของ Garnold ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องราวนี้นะครับ ก็จะเป็น Garnold Treatment นะ ก็สนุกดีนะครับ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวลองเอาไป mix ดูนะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะ ถ้าใครอยากให้เล่น mod อะไร คอมเมนต์ไว้เลยครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ